สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดู รถหลังจากที่เข้าศูนย์ เช็คระยะไปแล้วนะฮะ อันนี้ผม เข้าศูนย์ไปเช็คระยะในระยะที่พันกว่าโลนะครับผม คือตอนห้าร้อยที่เขาให้ให้ไปเช็คอะไม่ได้ไปก็รอให้ถึงหนึ่งพันไปเลยทีเดียว เช็คระยะก็จะมี น้ำมันเครื่อง แล้วก็พวกค่าแรงต่างๆนะครับผม แล้วก็ค่าน้ำมัน เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท เนี่ยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท อันนี้รถผมอะ แฮนด์อันนี้ผมใช้แฮนด์เดิมนะ แค่ไปไปโค้ดใหม่มาให้เป็นสีดำด้าน นี่ ใส่เอ่อเปลี่ยนกระจกปลายแฮนด์ โหลดหน้ามาประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วก็ใส่ยางหุ้มโช้คนะครับผม อันนี้จะไม่ใช่ของคู่ตัวของ RoyalEnfield นะฮะ จะเป็นของร้านรู้สึกจะเป็น โอ เค Easy Shop อะครับผม อันนี้เบาะผมก็ไปปาดมาเรียบร้อย เพื่อว่าให้ขาถึงนะฮะ ยังใช้ท่อเดิมอยู่นะครับผม ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ท่อเดิมทั้งหมด อันนี้ตอนที่ผมไปเช็คที่ศูนย์บริการมา อันนี้เขาล้างรถให้ด้วยนะครับ เอี่ยมเลย อ่า นี่ ตอนแรกอ่ะมันจะมีคราบ อ่า น้ำมันจากโซ่นะฮะกระเด็นตรงนี้เต็มเลย อันนี้เขาก็ล้างให้เรียบร้อยแล้ว อืม อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ผมแกะโลโก้ของ RoyalEnfield ออกแล้วนะตรงถังอ่ะ ก็กะไว้ว่าเตรียมจะใส่สติกเกอร์อยู่เหมือนกัน แต่กะไว้ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่จะออกแบบใหม่ต่างหาก นะครับผม อืม โอเคฮะ อันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ